ระเบียบและมารยาทการใช้ห้องสมุด หมายถึง ข้อบังคับที่จะให้ปฏิบัติ หรือข้อพึงปฏิบัติ โดยเกิดจากจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติตนของผู้ใช้บริการ เพื่อความสงบเรียบร้อย เมื่อเข้าใช้บริการห้องสมุดครับ โดยระเบียบการเข้าใช้บริการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีดังต่อไปนี้ครับ แต่งกายสุภาพคือชุดที่ใส่แล้วดูเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ และถูกกาลเทศะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เมื่ออยู่ในพื้นที่ของห้องสมุด เพราะเมื่อเรามาอ่านหนังสือ เราก็ต้องการสมาธิใช่ไหมครับ ห้ามนำอาหารเข้ามาในห้องสมุด หากเศษอาหารหกเลอะเทอะบนหนังสือ อาจจะทำให้หนังสือได้รับความเสียหาย และที่สำคัญ กลิ่นของอาหารอาจจะไปรบกวนผู้ใช้บริการท่านอื่นครับ เมื่อใช้หนังสือหรือสิ่งพิมพ์ใดเสร็จแล้ว ควรนำไปเก็บที่เดิม เช่น วารสาร หนังสือพิมพ์ ส่วนหนังสือใดหากไม่แน่ใจว่าจะเก็บเข้าที่ได้ถูกต้อง ควรนำไปวางไว้ที่รถเข็นที่จัดไว้ให้ เพื่อเจ้าหน้าที่ห้องสมุดจะได้นำไปเก็บเข้าที่ได้อย่างถูกต้องครับ ไม่ขีดเขียนหรือทำเครื่องหมายใดๆ ลงในหนังสือของห้องสมุด ไม่ลักขโมย ฉีก ตัด โยน หรือทำลายหนังสือ และทรัพยากรสารสนเทศอื่นๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นครับ และทั้งหมดนี้คือระเบียบการเข้าใช้สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ